จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะเนาะเทิงสองดาวเนาะจ้ะเทิงดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนเนอะจ๊ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม ฝากช่องน้องช่อน ชาแนลไว้อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า จ้ะก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะของวันที่ สิบสาม กันยาเราก็มาเบิ่งผลของคืนวันที่ สิบสอง กันยาก่อนเนาะจ้ะหุ้น ดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะ ว่ามีว่า ออกมาตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับวันที่ สิบสองเราก็ให้ไปเนาะจ้ะ ฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้าจ้ะ ผลที่ออกมาจะบนออกห้าศูนย์เจ็ด ล่างออกหนึ่งสี่เนาะจ้ะ เฮากะ เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะ เรากะมาตรงกับล่างเนาะจ้ะเนาะ ขอตรงกับตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองที่เฮาให้ไปศูนย์เจ็ดจ้ะลองเจาะสองตัวก็ออกศูนย์เจ็ดตรงๆเนาะจ้ะ เป็นไดแน่นอผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะสำหรับ ดาวโจนส์วันที่ สิบสอง กันยาได้เอาไปเป็นแนวทางบ่เนาะจ้ะเฮากะแตกล่องเจาะกันไปตรงๆเลยเนาะจ้ะ สำหรับบนของดาว วี ไอ พี นะจ๊ะพากันเอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะดีใจนำเด้อจ้า กะเบิ่งผลของคืนวันที่ สิบสอง ไปแล้วจ้ะของดาวโจนส์เนาะ กลับไปตามต่อจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์คืนวันจันทร์ที่ สิบสาม เนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางเนาะจ้ะหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะของคืนวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยานะจ๊ะ กับมีแนวทางให้ถึงสองดาวคือเก่าเนาะจ้ะเทิงดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกตินะจ๊ะเฮากลับมาเบิ่งแนวทางของดาวแรกก่อนนะจ๊ะ ก็คือของ ดาว วี ไอ พี เนาะเฮากลับไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันเจ็ดจ้ะ วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเดเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็ แปดห้าจ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับหวยหุ้นตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เราก็ใช้แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เราก็เบิ่ง แนวทางดาว วี ไอ พี แล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางจ้ะ ของดาวเนาะจ้ะปกติเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดแน่จ้ะ เราก็เบิ่งแนวทางเนาะจ้ะของหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะปกติเนาะ สำหรับดาวปกติจ้ะเราก็ให้ไป เด่นหก กับเด่นเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะ กะเบิ่งฟันก่อนกะให้ฟันหก วิ่งรูดกะให้หกกับเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะมาเบิ่งโตเน้นก่อนโตเน้นก็ให้ สามขอไปจ้ะหกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปดจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้าจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้แนวทางเนาะจ้ะให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะเราก็สิเน้นย้ำเสมอเนาะสำหรับหุ้นเนาะจ้ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะ เฮาก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นแนวทางเท่านั้นจ้ะ จะให้ไปคือเป็นผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะก็ลองเอาไปเล่นเป็น แนวทางกันเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันจันทร์ที่สิบสามกันยาไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงของดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติจ้ะ มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเล่นไปเสริมเนาะจ้ะว่าเราจะเน้นหนักเน้นเบา เพื่อตรงกับเลขที่เราคิดไว้เนาะ ท้ายนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอ ให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า